ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับใน spoil BERSERK อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก่อนจะไปฟังบายสี spoil นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสี spoil BERSERK ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลยดีกว่าครับ แคสกาได้หันไปมองบางสิ่งบางอย่าง ที่แอบเคลื่อนไหวอยู่ใต้เงามืดของวิหาร สิ่งนั้นมันอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก มือที่แห้งเหี่ยว ผิวหนังที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำหนอง ได้ตะกายจับขอนไม้อยู่ในพงหญ้า มันคือซากศพของคนที่ตายอยู่ในบริเวณนี้ เพราะรอยตีตาของแคสก้านั่นเองที่ดึงดูดเหล่าวิญญาณของคนที่ตายให้มาสิงสู่ซากศพในบริเวณนี้ หากมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจเฉกเช่นพวกเราทุกคน มีความต้องการพื้นฐานคือปัจจัยสี่แล้วล่ะก็ เหล่าวิญญาณคนที่ตายก็คงจะไม่ต่างกัน พวกมันเครียดแค้นและชิงชังในพระเจ้า และเฝ้ารอคอย ร่างกาย ลมหายใจอันแสนจะอบอุ่น รอยตีตาบนหน้าอกของแคสกา มันคืออักขระต้องสาปด้านมืดที่ทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถเชื่อมต่อได้กับสองโลก ลมหายใจและกายเนื้อของแคสกา ดูจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากในโลกหลังความตาย พวกเหล่าซากศพคนตายที่ถูกวิญญาณสิงสู่ค่อยๆเดินเข้ามาหาแคสกาอย่างช้าๆและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ก็ได้ถูกจับจ้องมองโดยสายตาลึกลับคู่หนึ่งที่อยู่อีกฟากของแม่น้ำ สายตาลึกลับคู่นี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการถลกหนังนักบวชในค่ายอพยพ มันมองดูเหล่าคนตาย ที่ค่อยๆย่างกายไปหาเหล่าคนเป็นอย่างพึงพอใจ แต่ทันใดนั้น บางสิ่งบางอย่างก็ทำให้พวกคนตายและผู้สังเกตการลึกลับต้องหยุดชะงักงัน ทารกปีศาจได้ปรากฏตัวขึ้นในพงหญ้าเตี้ยๆ ทารกผีได้จ้องมองเหล่าคนตายที่กำลังก้ำกายไปหาแม่ของตน เพียงแค่มองเหล่าวิญญาณคนตายที่สิงสู่ซากศพต่างพากันสงบลง พวกมันทิ้งร่างอสุภะก่อนที่จะเลือนหายกลายเป็นอากาศธาตุ ซากศพอสุภะที่ไร้การบงการของวิญญาณคนตายก็ล้มลงกลายเป็นซากศพแห้งกรังธรรมดา ทารกผีชำเลืองดูแคสก้าที่กำลังเดินตรงเข้ามา ก่อนที่มันจะหายตัวไป แคสก้าที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาทารกผีก็ต้องหยุดลงเมื่อนีน่ามาคว้าร่างของเธอไว้ นีน่ากลัวว่าแคสก้าจะเดินออกไปไกล แต่จริงๆแล้วเธอเพียงต้องการจะไปหาลูกของเธอ แคสก้าก็เป็นแม่ที่ยังเฝ้ารอและรักลูกของตนเอง เพียงแต่ว่าลูกของเธอ ไม่ได้มาในแบบมนุษย์ ก็เท่านั้นเอง นีน่าชวนแคสก้ากลับ ทั้งๆที่แคสก้ายังมีท่าทีที่ห่วงหาและอยากจะเจอลูกของเธอ แต่การปรากฏตัวและเข้าช่วยเหลือของทารกผีดูจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้สังเกตการลึกลับตนนี้เป็นอย่างมาก มันเฝ้าดูแคสก้าและนีน่าที่กลืนหายไปในค่ายอพยพจนลับสายตา ที่วิหารเซนต์อันเวียน ฟาเนเซ่พยายามกินอาหาร แต่เธอก็ไม่อาจกินอาหารในจานได้อย่างสนิทใจ ภาพของผู้อพยพที่หิวโหย หญิงสาวที่อุ้มซากศพลูกของตนเองเอาไว้ในอ้อมกอด ภาพจำเหล่านั้นมันยังฝังอยู่ในมโนภาพของเธออย่างชัดเจนแจ่มชัด เธอทิ้งช้อนในมือทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสับสน อีกฟากหนึ่งของห้องอาหาร กลุ่มอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์กลุ่มหนึ่งกำลังกินอาหารอยู่ในห้องนั้นด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือเจอโลม เสียงโหยหวนที่ดังออกมาจากห้องทรมาน มันทำให้อาหารและเหล้าที่พวกอัศวินกำลังกิน รสชาติกร่อยลงทันที พวกเขาสงสัยว่าทำไมกองทัพศาสนาจักรอันศักดิ์สิทธิ์ต้องมาทำงานในที่แบบนี้ อีกทั้งตัวของมอสกูดเองก็ไม่ใช่อะไรที่พวกอัศวินจะรับได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวล พวกอัศวินก็มองว่าต้นเหตุที่แท้จริงมาจากฟาเนเซ่ผู้นำของเขา เพราะจุดประสงค์หลักๆที่กองทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ได้รับมอบหมายมานั้น คือการมาคุ้มครองมอสกูดไม่ใช่ทำตามคำสั่งของมอสกูดหรือไล่ล่าพวกนอกรีต แต่การที่กองทัพต้องออกไปไล่จับพวกนอกรีตทุกวัน มาจากมอสกูดที่สั่งให้ฟาเนเซ่ช่วยจับกลุ่มคนนอกรีต มันจึงเป็นภาระงานที่นอกเหนือจากที่ศาสนจักรได้มอบหมายมา เจอโลมนินทาด้วยเสียงอันดังว่าผู้นำของตนเองทำงานเอาใจและเข้าข้างมอสกูดคำนินทาอย่างไม่เกรงใจทำให้ฟาเนเซ่ได้แต่กัดฟัน แต่ทันใดนั้น จานซุปใบหนึ่งก็กระเด็นตกใส่โต๊ะสนทนาที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ฟาเนเซ่หันกลับไปดู ก็พบว่าเซอร์ปิโก้กำลังขอโทษขอโพยพวกอัศวินคนอื่นๆที่ถือถาดจานไม่ดีจนถ้วยน้ำซุปตกลงไปบนโต๊ะของกลุ่มเพื่อนๆอัศวิน ความซุ่มซ่ามอย่างจงใจของเซอร์ปิโก้นี่เองทำให้หลังจากที่เซอร์ปิโก้เดินห่างออกไปอย่างรวดเร็ว เจอโลมและกลุ่มเพื่อนก็พูดถึงเซอร์ปิโก้ในทันที พวกเขาต่างมองว่าเซอร์ปิโก้ได้ดีจากการประจบประแจงฟาเนเซ่จนได้ตำแหน่งเสนาธิการคนสนิทมากกว่าที่จะใช้ฝีมือและความสามารถในการไต่เต้ามา ถึงแม้ว่าความสามารถของซิริโก้อาจจะเป็นเรื่องคาดเดา แต่สิ่งที่เป็นเรื่องจริงอยู่ในเวลานี้ก็คือจำนวนของผู้อพยพที่เข้ามาในอันเวียนแห่งนี้ มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน หลังกินอาหารเสร็จ ฟาเนเซ่กับเซอร์ปิโก้ได้ออกจากโรงอาหารเดินไปตามบันไดเพื่อไปหามอสกูด ในโถงระหว่างชั้น พวกเขาได้พบกับลูกศิษย์ฝาแฝดของมอสกูด พวกเขาไม่ได้สวมหน้ากากแบบทุกครั้ง และทั้งคู่ก็กำลังให้อาหารอีกาที่บินเข้ามาทางหน้าต่างของวิหาร ท่าทางที่มีความสุขของพวกเขาในเวลานี้ ทำให้ฟาเนเซ่และเซบิโก้ประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ทั้งคู่ดูจะแตกต่างกับเวลาที่พวกเขาอยู่ในห้องทรมานราวกับคนละคนเลยทีเดียว ถ้าไม่นับหน้าตาที่พิกลพิการผิดรูปของพวกเขา อีกาที่เกาะอยู่ตามลำตัว มันบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเนื้อแท้จริงแล้ว พวกเขาเป็นคนที่จิตใจดี และในเวลาเดียวกัน ลูกศิษย์อีกคนที่สวมชุดอีกา ก็ได้เดินเข้ามาจากบันไดชั้นล่าง เขาคนนี้ดูจะเป็นคนเดียวในกลุ่มที่มีรูปร่างปกติธรรมดา เขามาหยุดต่อหน้าฟาเนเซ่และเซปิโก้ พร้อมสอบถามถึงการมายังที่แห่งนี้ เพราะพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่เฉพาะของมอสกูดและคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ฟาเนเซ่บอกถึงเหตุผลการมาว่าต้องการพบกับมอสกูด หน้ากากอีกาบอกกับฟาเนเซ่ว่ามอสกูดอยู่บนชั้นบนของวิหาร และตัวเขาเองก็กำลังจะไปที่นั่นเช่นกัน เขาเชื้อเชิญฟาเนเซ่และเซปิโก้ให้ไปพบกับมอสกูดด้วยกัน โดยเขาอาสาที่จะพาไป ท่าทางของฟาเนเซ่ที่แสดงออกต่อฝาแฝดที่กำลังเล่นอยู่กับฝูงอีกา ทำให้ชายผู้นำทางได้สอบถามฟาเนเซ่ว่า อะไรทำให้ฟาเนเซ่แปลกใจกับคนทั้งคู่มากกว่ากัน ระหว่างรูปลักษณ์บนใบหน้าหรืออีกาที่เขากำลังเล่น ฟาเนเซ่อึกอักกับสิ่งที่จะตอบ หน้ากากอีกาได้เสริมต่อว่า จริงๆแล้วเขาทั้งคู่เป็นคนที่จิตใจดี เพียงเพราะรูปลักษณ์ที่ไม่น่ามอง จึงทำให้พวกเขาต้องเจอกับเรื่องร้ายๆในวัยเด็ก พวกเขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ถูกขายให้กับคณะละครสัตว์ จนต้องหนีไปอยู่ในป่า เพราะว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวประหลาด จนได้มาพบและเป็นลูกศิษย์ของมอสกูด หน้ากากอีกาพูดพร้อมกับถอดหน้ากากของตนเองออก ชายผู้นี้ไม่ได้มีลักษณะผิดปกติใดๆเลย เขาดูจะเป็นคนหนุ่มที่รูปร่างดีคนหนึ่งเลยทีเดียว เขาบอกกับฟาเนเซ่ถึงสาเหตุที่เขาต้องกลายเป็นคนนอกสังคมเฉกเช่นเดียวกับคนอื่นๆ โดยการยื่นมือของเขาไปสัมผัสกับแสงที่สาดส่องเข้ามาจากทางหน้าต่างระบายลม ทันทีที่มือของเขาสัมผัสเข้ากับแสงแดด ผิวหนังบริเวณนั้นก็พุพองไหม้เกรียมราวกับถูกไฟเผา ชายเจ้าของหน้ากากอีกาได้อธิบายว่า นี่คือโรคประจำตัวของเขาที่ไม่สามารถอยู่ท่ามกลางแสงแดดได้เลย อีกทั้งภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ เขาจึงต้องสวมชุดคลุมที่มิดชิดเช่นนี้ตลอดเวลา ในวัยเด็กเขาถูกครอบครัวและคนในหมู่บ้านขับไล่ เนื่องจากเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา และแผลพุพองที่น่ารังเกียจ เขาได้นอนรอความตายอยู่ใต้โพรงไม้ใหญ่ข้างทาง แต่แสงแดดที่สาดส่องเข้าไปในโพรงไม้ที่ทำให้ร่างกายเขาพุพอง ก็ถูกบดบังโดยร่างของชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นสัมผัสร่างที่ใกล้ตายของเขา เขาคนนั้นก็คือมอสกูด มอสกูดกล่าวอย่างยินดีในการพบกันครั้งแรก หลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับเพื่อนผู้ถูกโลกทอดทิ้งอีกห้าคน ทั้งหมดถูกอุปการะโดยมอสกูด มอสกูดได้บอกกับเหล่าลูกศิษย์ว่า ไม่มีคัมภีร์เล่มไหนๆบอกว่าคนที่อัปลักษณ์นั้นเป็นคนบาป การที่ทุกคนมีรูปลักษณ์ที่ต่างกัน นั่นคือพรของพระเจ้า และมันก็ต้องมีความพิเศษและความหมายอะไรบางอย่าง ที่พระองค์ต้องการให้เป็น เขากล่าวชื่นชมมอสกูดอย่างตื้นตัน ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเห็นค่าของเขา จนได้มาพบกับมอสกูด เขาสวมหน้ากากกลับตามเดิมอีกครั้ง ก่อนจะกล่าวต่ออีกว่า ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่อยากทำงานที่ต้องทำร้ายหรือทรมานใครๆในแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่เขาก็ภูมิใจในหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ ชายหน้ากากอีกาได้นำทางฟาเนเซ่และเซอร์บิโกมาจนถึงยอดวิหาร ที่สุดทางเดินมีประตูบานใหญ่ปิดอยู่ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆประตู ฟาเนเซ่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังออกมาเป็นจังหวะ ชายหน้ากากอีกาได้บอกกับฟาเนเซ่ว่านั่นคือการสวดมนต์ของมอสกูด เขาพูดพร้อมกับเปิดประตูให้ฟาเนเซ่ได้เห็นกับตาตนเอง ในห้องโถงพิธี มอสกูดกำลังคุกเข่าต่อหน้ารูปปั้นเหยี่ยวเหินอันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนจักร มอสกูดคุกเข่าและทิ้งตัวไปบนพื้น ใบหน้าของมอสกูดในเวลาที่สวดมนต์ภาวนานั้น มันเหมือนกับตอนที่เขาโมโหจนเลือดขึ้นหน้า ฟาเนเซ่และเซปิโก้เฝ้าดูการสวดภาวนาของมอสกูดอยู่อย่างเงียบๆ มอสกูดทิ้งร่างตนเองกระแทกไปกับพื้นครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หน้ากากอีกาได้อธิบายว่า มอสกูดจะสวดมนต์ภาวนาแบบนี้วันละหนึ่งพันครั้งทั้งเช้าและเย็น และทำติดต่อกันทุกวันโดยไม่เคยขาดเลยตลอดสิบปีที่ผ่านมา เมื่อพิธีสวดมนต์ภาวนาของมอสกูดสิ้นสุดลง ใบหน้าของเขาก็กลับมาราบเรียบตามเดิม มอสกูดอธิบายว่า หอคอยแห่งนี้ในสมัยโบราณ ราชันไกเซอร์ได้จับนักปราชญ์คนหนึ่งมาขังเอาไว้ที่นี่ ถึงแม้ว่าจะถูกจองจำ แต่นักปราชญ์ผู้นั้นก็ยังประกาศบาปของราชันไกเซอร์ต่อพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเทวทูตของพระเจ้าได้ลงมาชำระบาปกับราชันไกเซอร์ ดังนั้นการสวดภาวนาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะยิ่งเพิ่มพลังแรงศรัทธาให้มากยิ่งขึ้น ชายหน้ากากอีกาเข้ามาพันแผลที่หัวเข่าให้กับมอสกูดที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนา มอสกูดมองว่าบาดแผลที่หัวเข่านี้คือเครื่องย้ำเตือนในแรงศรัทธาของตนเอง ท่าทีที่นิ่งเงียบของฟาเนเซ่ทำให้มอสกูดเอ่ยถามถึงความลำบากใจ ฟาเนเซ่บอกกับมอสกูดอย่างเปิดเผยว่า เธอมองไม่เห็นประโยชน์ใดๆเลยกับสิ่งที่ทำอยู่ในเวลานี้ ผู้คนมากมายที่ถูกจับ แต่การเข่นฆ่าก็ไม่ได้ลดลงเลย ยิ่งจับกุมเรื่อยๆ คนในค่ายอพยพหรือคนทั่วๆไปกลับมองพวกเขาในแง่ไม่ดี อีกทั้งข่าวลือถึงการทรมานภายใต้วิหารแห่งนี้ และยิ่งไปกว่านั้น คนใต้ปกครองของเธอ ก็มองว่าหน้าที่ของพวกเขาศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่จะมาไล่จับคน ความกลัวจะนำมาซึ่งความเสื่อม ยิ่งทำแบบนี้ต่อไป จะยิ่งนำความเสื่อมมาสู่ผู้คนให้มากยิ่งขึ้น มอสกูดตอบคำถามของฟาเนเซ่ด้วยเรื่องเล่าว่า ในสมัยโบราณมีหญิงสาวคนหนึ่งไม่เคยแสวงหาความมั่นคงให้กับตนเอง แต่เธออุทิศชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่น เธอจะช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บหรือถูกทอดทิ้ง โดยที่เขาไม่ต้องร้องขอ เธอจะดูแลและช่วยเหลือคนเหล่านี้จนกว่าจะตาย เธอจะโอบกอดคนเหล่านี้เอาไว้ในอ้อมกอด เมื่อวาระสุดท้ายของคนเหล่านั้นมาถึง เหตุผลเดียวของการโอบกอดนั้น คืออย่างน้อย คนที่จากไป ก็จะไม่ได้จากไปโดยโดดเดี่ยวและลำพัง อยู่มาวันหนึ่ง หญิงคนนี้ได้พบกับชายแก่ที่กำลังจะตายอีกคน และก็เหมือนกับคนอื่นๆ แต่เมื่อเธอคุกเข่าเพื่อที่จะโอบกอดเขา ชายแก่ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือของหญิงคนนั้น พร้อมกับบอกว่า ที่ผ่านมาตลอดชีวิตของเขา เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสันโดษเพียงลำพัง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่การปรากฏตัวของเธอในระหว่างที่เขาจะเสียชีวิต มันจะทำให้ความตั้งใจที่ผ่านมาในชีวิตของเขาเป็นโมฆะและสูญเปล่า มอสกูดอธิบายว่า หญิงสาวไม่ผิดที่คิดจะช่วยคนไม่ให้โดดเดี่ยว ชายแก่ก็ไม่ผิด เพราะเขาตั้งใจที่จะโดดเดี่ยวโดยไม่พึ่งพิงใคร บางครั้งสิ่งที่เราทำคนอื่นอาจไม่เข้าใจ ไม่มีใครรู้หรอกว่าความพอดีของคนเหล่านั้นมันอยู่ที่ตรงไหน แต่คนที่รู้ได้ก็คือพระเจ้า ดังนั้นจงอย่าสงสัยในการกระทำของตนเอง และอย่าสงสัยในพระเจ้า เพราะพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ จงเชื่อและศรัทธาในพระเจ้า เซอร์ปิโก้ดูจะงุนงงกับคำอธิบายที่ไม่หาเหตุผลนั้น มอสกูสวมหมวกและเดินออกไปด้านนอก โดยมีฟาเนเซ่และเซอร์ปิโก้เดินติดตามไปด้วย ฟาเนเซ่มองย้อนกลับไปที่สัญลักษณ์รูปเหยี่ยวเหิน ถึงแม้จะยังลังเลอยู่บ้าง แต่คำตอบในคำถามในใจของเธอในเวลานี้ก็คือ สิ่งที่เธอทำอยู่ในเวลานี้ คือพระประสงค์ของพระเจ้า ทุกๆคนที่กำลังเดินออกไปจากห้องภาวนาแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่า พวกเขากำลังถูกจับตามอง ผ่านช่องรับแสงด้านบนเพดาน โดยผู้สังเกตการลึกลับ และอึดใจต่อมา เจ้าสิ่งลึกลับนั้นก็ได้วิ่งหายไป ในค่ายอพยพ นีน่ากำลังยุ่งอยู่กับงานของเธอ เธอมีหน้าที่ส่งเสบียงและยาให้กับเพื่อนบ้านตามที่ลูก้าได้กำชับไว้ แต่ในขณะที่นีน่ากำลังเหนื่อยอยู่กับงานและโรคที่เธอเป็น แคสก้านอกจากไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้เธอกลับตรงกันข้าม การเล่นสนุกของเธอมันทำให้นีน่าต้องเข้ามาห้าม นีน่าดึงตัวของแคสก้าออกมาจากกลุ่มเด็กๆที่กำลังเล่นโคลนกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วใครคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาหานีน่า โยอาคิมเรียกชื่อของนีน่าเบาๆ แต่นีน่าเธอเลือกที่จะเดินหนี โยอาคิมคือลูกค้าประจำคนหนึ่งของนีน่า เขาดูจะรู้ดีว่าในตอนนี้นีน่ากำลังป่วยด้วยโรคร้าย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะรักนีน่าแบบจริงจังไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แน่นอนว่าการมาเพราะเสน่หานั้นจะหาข้ออ้างการมาพบก็ดูจะเป็นเหตุผลที่ยากต่อการเข้าใจ นีน่าไม่คิดว่าโยอาคิมจะจริงจังกับเธอ เธอคิดว่าโยอาคิมคิดกับเธอแค่งานบริการ แต่เมื่อนีน่าตะโกนใส่เขาให้อับอาย ถึงการตะโกนของนีน่าจะทำให้คนในแคมป์สนใจอยู่บ้าง แต่โยอาคิมก็แสดงให้เห็นว่า ตัวเขาไม่ได้คิดกับนีน่าแค่งานบริการ แต่การที่เขามาหาเธอก็เพราะว่าเขาห่วงใยเธอจริงๆ นีน่าเดินเข้าไปใกล้ๆโยอาคิมก่อนจะบอกกับเขาว่า ถ้าเป็นห่วงและกล้าพอให้มาหาเธอที่ริมแม่น้ำในตอนเที่ยงคืน พูดจบ นีน่าดึงแขนของแคสก้าวิ่งหายเข้าไปในเต็นท์พักของเธอ ท่าทีของนีน่าที่แสดงออกมันทำให้ลูก้าสงสัยในตัวของนีน่าอยู่ไม่น้อย ณ ริมแม่น้ำในเวลาเที่ยงคืน โยอาคิมถือตะเกียงอยู่ที่ชายแม่น้ำ ก่อนที่นีน่าจะปรากฏตัวขึ้น นีน่าเห็นแล้วว่าโยอาคิมคนนี้คือคนที่รักเธอจริงๆ เธอวิ่งเข้าไปกอดโยอาคิมพร้อมกับถามเขาว่า เขารักเธอใช่หรือไม่ ซึ่งโยอาคิมก็ไม่ปฏิเสธ และนีน่าก็ได้ถามคำถามที่น่ากลัวบางอย่างกับเขา เธอถามเขาว่า เต็มใจที่จะไปนรกกับเธอหรือเปล่า ถ้าคำถามของนีน่ามันมีความหมายว่าการได้อยู่ด้วยกันแล้วล่ะก็ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ และดูเหมือนว่าคำตอบของเขาจะทำให้นีน่าพอใจเขาเป็นอย่างมาก เธอสวมกอดและจูบเขาอย่างรักใคร่ นีน่าดึงแขนโยอาคิมให้ตามเธอมา เธอจะพาเขาไปในที่ที่พระเจ้าไม่มีอิทธิพลกับเธอ แต่ดูเหมือนว่าการลอบหากันของคนทั้งคู่จะอยู่ในสายตาของลูก้าที่แอบติดตามมา แต่ลูก้าเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าแคสก้าได้แอบติดตามเธอมาอย่างคนที่ไร้เดียงสา และดูเหมือนว่าแคสก้าเองก็จะไม่ได้มาเพียงลำพัง เธอมีฝูงภูตผีและเหล่าวิญญาณที่ติดตามรายล้อมอยู่ข้างๆเธอมาด้วยเช่นกัน นีน่าพาโยอาคิมไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง มันเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ และที่สุดปลายทางก็เหมือนจะมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ